ภาพสะท้อนของตัววีนานะคะก็คือ โครงการ Be an Ally Not a Bully ที่วีนาทำค่ะ วีนาเคยโดนล้อมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ จนมาถึงปัจจุบันเมื่อไม่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ จนตอนที่วีนาได้เดินชุดว่ายน้ำบนเวที Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สิ่งที่วีนาโดนล้อ หนักมากๆเลยนะคะ ก็คือ วีนาโดนล้อว่าขาใหญ่ ค่ะ แล้วก็ โดนล้อว่า สิ่งที่เราเตรียมตัวมาทั้งหมดนะคะ ในระยะเวลาสองปีเนี่ย เราทำได้แค่นี้เหรอคะ วีนาไม่เห็นด้วยนะคะ กับการที่ใครสักคน มาบอกใครคนหนึ่งว่า เขาควรที่จะมีสีผิวแบบไหน เขาควรที่จะมีรูปร่างหน้าตาสัดส่วน แบบไหน วีนาคิดว่าคนทุกคนบนโลกนี้เกิดมามีสิทธิ์เลือกค่ะ เลือกที่จะเป็น เลือกที่จะทำได้ วีนามายืนอยู่ตรงจุดนี้ ภาพสะท้อนที่วีนาอยากจะให้โลกทั้งใบเห็นวีนาก็คือ การที่วีนาช่วยลดบูลลี่ในสังคมไทย และมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราทุกคนไม่ร่วมมือกัน สิ่งที่สำคัญที่สุด เราทุกคนจะต้องร่วมตระหนักร่วมกันว่า การบูลลี่ในสังคมไทยมันมีอยู่จริง แล้วมันจะหมดไปถ้าเราร่วมกันยุติมันค่ะ ขอบคุณค่ะ